มาไส
มันจะไปหาเล่น
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับดอกเข็มครับ หาเล่นไส เลิกงานมาค่ำมืดตื่นตา
ข้างบ้าน ไปหมอย
บ่กินข้าว
กินอยู่ <laughs> โอ้ย คือได้หน่อยแท้ บ่อิ่มแน่เลย แล้วก็บ่อิ่มแล้วก็หาแนวกินอีก แล้ววันนี้ก็แน่นท้องอีก หายใจบ่ออกอีก มื้อคืน กินหลายๆ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
หอยทอด
กินหลายๆ มันสิอ้วน
เขาก็หอยทอด หอยทอด เอาสิน้ำเยอะอยู่ แต่ว่าคันหน่อย อาการบ่ค่อยดี หายใจไม่ออก
ไปกินฝอยมานะ โอ้ กินหอยทอดใส่ฮอดข้าว
กับข้าวโรงงาน
ยังเนี่ย
น้ำพริกกะปิ
มาแต่
ห่อไปมื้อคือเรา
โอนบ่เราเหรอ
บ่ ห่อไปกินอยู่โรงงานมื้อเช้านี้ เอา ว่าสิเอาไข่นำกินหมดจ้อย
<laughs> อื้อหือ มาเด้อพี่น้องกินหอยทอดกับไข่กับข้าว
น้ำพริกกะปิ เผ็ดอีกยัง
อ่ำคำใหญ่ๆ เด้อ โอ้ย อย่าโถยนะ
เอ้ย อย่าโถย
คนกำลังหิวเลยเนาะ
ใหม่ต่างหาก
หืม
ใหม่
หอยทอดรุ่นใหม่เนาะ
ซ้ำกินมันแหละ
อ้วนมาเนี่ย
วันก็กินหมดเธอ
ฮะ
วันก็กินหมดไทย
ว่าจะกินหมูกระทะนำเพิ่นแล้วนะ
เราบ่อยากไหม
เบียร์หมูกระทะ โพดโพ
กินซุมื้อหลาย แล้วเป็น
เป็นเบียร์ๆ น่ะ เบียร์หมูกระทะไอ้นะ
มันกินดู
กินดูจนเบื่อ
คิดหยังบ่ออกกับหมูกระทะ คิดหยังบ่ออกกับหมูกระทะ ว่าให้ไปจับแกงเห็ดมาให้ อยากหายใจบ่ออกคือเมื่อคืนนี่ เอาว่าเชื้อนี่มาแล้ว กินนั่นเมื่อกี้นี่หลายอีก แน่นอีก ทรมานดีกว่า กินหลายก็หายใจบ่ออก กินน้อยก็บ่อิ่ม โอ้ ชีวิต มันมีผักตับเลย
กินไปจ่มไป
มันมีผักแกล้ม
<coughs> มันเดิกดื่นแล้ว ส่ำนี้ก็ได้แล้ว ค่ำแล้ว เลิกงานมา กินส่ำนี้ไปก่อน
ไปซื้อนี่อะไรกินนี่ก็อิ่ม
กินข้าวก็อิ่ม เจ้าแฮงเบื่อหมูกระทะ กินไปกินมาว่าเบื่อซ้ำ อยู่ดีๆ ก็เบื่อ
มันกินดุ
กินข้าวอยู่ดีก็เบื่อขึ้นมาเลยนะ
เผ็ด
งาบ กินหอยทอดอยู่ดีๆ ก็เบื่อ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปนี้อยู่ดีสำบาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุผู้สุคนครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ